เอาละครับเด็กๆเราจะมาฆ่าเจ้าผีร้ายตัวนี้ นะครับเราจะไม่ออกนิวรณ์
เดี๋ยวเจอบัตเตอร์โอ้โหแบบระดับโปรลีกเนาะระดับแชมป์
มันจะแอคอะไรนักหนาวะเฮ้ย
<chuckles>
เอาดิเอาดิเอาดิ
อะดีอะดีอะดีมาดิ
เก่งนะก็ เอาดิ
ไม่เปิดของตอนนี้จะจุกอย่างเดียวเลย
เอาดิ ไปดิคิดว่าเขาจะไล่หรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
เจอนี่ก็ไม่อยากไล่แล้วอืมระดับแชมป์อะเนาะ
ไม่ได้ แบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะดีแต่ปากครับ
ไม่มีอะครับคำว่าดีแต่ปากสำหรับบัตเตอร์
ดีแต่ปากครับ
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
เพราะบัตเตอร์ปาก
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้ยามันบอก
ทำไมมันมองเวงอย่างนี้
วังเวงว่ะติดสายสิญจน์ตรงขอบบันไดเรียบร้อย
โอ๊ยมันเอาเขา
ดูดิครับแล้วปากดีเมื่อกี้ตอนนี้ยังโวยวายอยู่เลยผมยังงงครับว่ามันชั้นบน
มาดิเอา โอ๊ยเขาจะตาย
ชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่างตรงนี้
เฮ้ยดูดิจะตายแล้วเว้ยดูดิเหมือนเก่ง
ยัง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 เออไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยชิวชิว
ไม่ช่วยอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้เลือดอาบเต็ม <chuckles>
ปากดีเอง เห็นมีตาครับ
เดี๋ยวก็ตาบอด
โอเค
เฮ้อ
ตาย ยัง
ยัง
ไอ้ใครหลงทางมาตรงนี้วะเฮ้ย
เฮ้ยเข็ม
หาย
ชิบหาย
ชิบหาย
กูขโมยไม้เรียวแม่งเฮ้ยมันมาเถอะ
โอ๊ยหนูเจ็บ
ตันให้แล้วโอ้สุดท้ายผมก็ต้องช่วยดูดิเด็กๆคือแบบความปากดีของเขาตามมาชั้นบนแล้วนะ
ที่รักคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกดีๆดิเฮ้ยเฮ้ย ตายห่าแล้วมั้งนะ ปั๊มยาเสร็จพอดี วิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมาเอาไม้เรียวไปเนี่ยหรือ stamina ก็ได้ โอ้ มันตามอยู่เปล่า
ตามดิ
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวเอาไม่ปิดอ่ะ เป็นปะเนี่ย
ปิดแล้วมันไม่ทันอ่ะ
โอ้ holy shit oh my god เดี๋ยวทิ้งกด stamina ไว้ตรงนี้นะตรงกลางถนนเลย เฮีย
เขาอะแล้วเขาอะ
ก็วิ่งมาเก็บสิเก่งไหมเหรอ มายังอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วดิเนี่ย
โอ้ย นี่ไงเหี้ยมันลากมาทุกคนมันโคตรเกรียนเลยอ่ะคือแบบจะฆ่าผมทางอ้อมอ่ะ
<giggles> <giggles>
โอ้โหอุตส่าห์ช่วย
ไม่เขาไม่ได้ตั้งใจโอ๊ะ
ความหวังดีของผม ความหวังดีของผมเขามาทำร้าย ตายแล้วดิ
ถึงที่กูแล้วนะมึง
ยังยังยัง ได้เป็นชาติอะ
<laughs> ปากดี ได้เกินชาติเลยวะ
<laughs>
กูอยากจะเป็นตากล้องแพนตลอดเลยวะ มันเล่นยังไงของมัน อีกเป็นชาติมันเยอะมากนะชาติหนึ่งอ่ะ
<chuckles>
เหี้ยเกินไปอ่ะดูปากเลยปากดีมากเลยอ่ะชอบจริงๆเลยแซ่บจริงๆ กำลังใส่ ทูบ แล้วก็เดี๋ยวเอาตะปูซ้ำเลยสวดได้2แท่น
ช่วยด้วย ผัวค่ะ
เฮ้ย ไม่ช่วยโว้ยไม่ช่วยโว้ย
ทยมพาธนาภกาสจัสเพทวาปิศาจวะอาละวะกาตาโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสพยขาปลายันตินโมพุทธยมพา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสวดเฉิมมาเด้ โหสวดแทบไม่ขึ้น ผมมีมีดนวโลหะ โอ้ยเฮียมันตามมาปะน่ะ ผีไล่คนอื่นอยู่
เขาไม่ได้ทำอะไรไงเขาหายาอยู่
เออหลุดแล้วก็ไม่แจ้งเว้ยดูดิคนเราเนาะความเป็น professional ไม่มีอ่ะโอ้มันหลุดไปเป็น2
เออหลุด
ชั่วโมงยามแล้วมั้งเฮ้ย จนเพื่อนแม่งโดนไล่แล้วเพิ่งจะมาแจ้งโอ้โทษทีการเล่นเล่นด้วยกันต้องคุยกันนะครับต้องสื่อสารนะครับเด็กๆไม่ใช่แบบว่าแบบพอหลุดปุ๊บก็เงียบแบบไม่รู้ดิไม่รู้เอาปากไปเอาไว้อมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า
เออ เออ อันนี้เปิดหีบอยู่กำลังเอามือซ้ายยัดเข้าไปในรูหีบแล้วก็กำลังจะเอาขึ้นมาแล้วก็เปิดของ
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนะครับไม่ต้องบอกขนาดนั้นครับ
แล้วก็เปิดของได้ลูกประคำลูกประคำมีทั้งหมด32ลูก
เฮ้ย shut up แม่งบอกทุกอย่างเลย
ก็บอกให้สื่อสารอะ
ต้องบอกไหมเวลาไปฉี่แล้วสะบัดกี่ครั้งอ่ะ
เออบอกดีแบบน้ำออกกี่หยดเลยอะ
สะบัดได้ด้วยเหรอวะ
พุทธยมพาธนาภกาสจัสเพทวา
ปกติวัดเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ปิศาจวะอาละ
ออกเป็นหยดนะ
ว้าย
วะกาตาโยปิยะ ตังทิสวาสพยขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุ
<laughs> ให้แม่งแตกหาซะกูอยากจะเห็นคนตายว่ะ
เออ
ธังอลวะกสาทุสาวุธังยมทัสสนย
แตกคาบันไดเลยอ่ะ
ตายแล้ว
นาวุธังเมทิสวาสพยขา
เออตายดิ
สมควรปากดี
ปลายันตินโมพุทธยมพาธนาภกาสจัสเพทวาปิศาจวะอาละวะกาตาโยปิยะ
ตายหาตายโหงตายมันรู้สึกตัวเมื่อกี้
มันมาฆ่าโปรลีกอย่างเขาได้ไงวะ
ตังทิสวาสพยขาปลายันติ
โปรลีก <laughs> โปรลีกเขายังไม่มีแข่งเลยเว้ย
วชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวะกสาทุสาวุธังยมทัสสนย
เหี้ยเกมนี้ไม่มีจัดแข่งเลย ยังแบบ beta อยู่เลยทุกคนเขาบอกโปรลีกแล้ว
เมทิสวาสพยขาปลายันตินโมพุทธยมพาธนาภกาสจัสเพทวาปิศาจวะอาละวะกาตาโยปิยะ
เหี้ย โปรลีก
ตังทิสวาสพยขา
ผมไปชุบด้วยอ่ะ เดี๋ยวช่วยเองนะฮัลโหลเด็กๆผมสุดท้ายก็ต้องเป็นผมอะที่แบบต้องแบบ เสียแรงวิ่งอะ โอ๊ย จะบอกนะว่า โอ้เพื่อนอยู่
ไม่มีใครหยิบเขาสักคนหยิบไหม
หยิบแล้ว
ผัวหยิบเขา
เออดิจะมีใครอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาเจน เมียไอเมียไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวขึ้นมาจุกต่อขึ้นมาจุกต่ออีกสองชาติ
โอเค แม่งบอกว่าเมื่อ
โอ้ยขโมยไม้เรียวอ่ะ
อ้าวพูดเยอะเอาไปเก็บไปดิ อยู่ข้างหลังไง ไปสวด
โอเคโอเคเขาไปนี่
เดี๋ยว หัดเตรียมตัวบ้างว่าแตกไป1 ครั้งแล้วนะอีกครั้งหนึ่งก็คือจะไม่มีโอกาส
โอเคโอเค
รอจะลูกบวชนะถ้าตายกันตอนนี้ตายอ่ะเห็นปากดีไว้เยอะ2 ชาติ3 ชาติอะไรนั่นน่ะ
เออ
เออมาดิ
ชาติหมาดิ
อุ้ย ทุกคนเขาแบบปากดีเกินไปแล้ว ชาติหมาเลยเหรอ โอ้ยบัตเตอร์
มาหาเขา
ให้แม่งตายซะ
เฮล
โน
เฮล
โน
กดลิฟต์ก่อนนะคะน้องๆหนู
กดออกเกมเหรอ สมเพช
ๆกดลิฟต์ ใครเขากดออกเกมกันวะแม่งพวก
เธอแหละ
จุ๊
เธอเคยปะล่ะ
ไม่เคย ตั้งแต่เขาเล่นมาเขาไม่เคยกดออกเกม
ของจริงฟังเถอะยืดออกเลยยืดออกกันเลย
เออ คอแข็งเลยเหรอ
คอแข็ง <laughs> คอแข็งไอ้เหี้ย อย่างชอบเป็นแบบ
เออ
มาช่วยเอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เล่นเออเป็นไง
สวย อันนี้เกือบเสร็จข้างล่างเนี่ยมาเด
เออเอาให้เสร็จดิ
โอ้ยเพื่อนโดน
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
แอบก่อน มันเดิน ไปแท่น
มันมา
เอาใครวะเฮีย
ไม่ได้เอาเขาอะ
เอาดิ
ว้าว
ก็บอกว่าเอาไปที่อื่นดิไปที่อื่นดิเอาไปที่อื่นดิเดี๋ยวสวดให้ ที่อื่นนะขอที่อื่นนะ
นาภกาสจังสัพเพทวา
โอเคโอเค
จุกไปเลยจุกเก่งไหมเหรอ 2-3 ชาติไหมเหรอเอาเดี๋ยว
ปิศาจยวะอารวากาทาย
เออ
คัดคังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสวชิราวุธังเวสวรรณสัง
เนาะได้ชาติหนึ่งละ
ชาติหนึ่งก็เฮียโคตรเร็วอ่ะ
คตาวุธังอารวกา ยมนัสสนยนาวุธังเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจังสัพเพทวาปิศาจยวะอารวากาทายโยปิยังคัดคังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสวชิราวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอารวกาสาทุสาวุธังยมนัส
ชาติหนึ่งของใครมันเร็วขนาดนี้วะ ไอยามมาช่วยกันสวดดีไปอยู่แต่หน้าตู้วะเมื่อกี้เห็นนะ สวย ตอนนี้
เสร็จยัง
สนยนาวุธังเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะ
เราฆ่ามันเปล่า
ฆ่าดิ
มภาธนาภกาสจังสัพเพทวา
สวดอยู่คนเดียวเนี่ย
เออเสร็จจุกเอาหลุดแล้วกำลังไปช่วย
ปิศาจยวะอารวากาทายโยปิยังคัดคังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสว
70% แล้ว อยู่ตรงนี้นะ
อืม
ชิราวุธังเวสวรรณสังคตาวุธังอารวกาสาทุสาวุธังยมนัสสนยนาวุธังเมทิ
ไม่เอาไม่ได้เอามันมาใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
สวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะมภาธนาภกาสจังสัพเพทวาปิศาจยวะอารวากาทายโยปิยัง
สวด2 เสร็จแล้วก็ต่อ ทำ damage เลยก็ได้แต่พอสวด 3 เสร็จจะง่ายกว่านี้
โอเคต่อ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 คนหรือประกาศอะ
คัดคังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัก
เพื่อนตายนะ
ประกั ดแค่มองหน้า ก็ท้องแล้ว
ท้อง
อีกอันนึงใส่ไว้แล้วอ่ะ มันคงไม่คุมโซน
แล้วถ้าประกาศกินยาคุมอะ อุ้ย
ปัญญาอ่อนเนาะแบบเด็กๆคือปลากัดแดกยาคุมมันใช่เหรอ ปลาแดกแค่อาหารเม็ดของมันก็คือแบบจะติดคอตายห่าแล้วไปแดกยาคุม
ติดสายสิญจน์ก่อนนะน้องๆหนูๆเพื่อความแบบว่า
ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
รอบคอบ เออไปช่วยเขาติด
เดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยใครโดนแทงอ่ะ ผมจะไม่ค่อยวิ่งนะตอนนี้มันวิ่งน้อยนะครับ โอ้แต่ประตูเหลือเยอะเลย สบาย
ช่วยหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย
สักครู่ผมกำลังเอาเพื่อนคนนี้ขึ้นมาก่อน
จำปูหู โอ้ยมาหาเขา
พยายามจุกอยู่มันพิมพ์บอกเลยว่ะมันเอาเรื่องว่ะแสดงว่าอันนี้
กูจุกอยู่ไม่ใช่พี่ยามเว้ย
ไม่มันเพิ่งแจ้งตอนนั้นไงล่าสุดไง
เขาตายไปทีนึงแล้วเนี่ยเขาไม่อยากตายอีกแล้วอ่ะ
อย่าร้องครับเก่งไม่ใช่เหรอ
เออจะเอาจูไปสองชาติเลยไม่พูดเลย
จุกสองชั่วยามไหมเหรอ จุกสองศตวรรษไหมเหรอ
เออ เมื่อกี้จูไปสี่ทศวรรษยังไม่พูดอ่ะ อย่าเรียกพี่ว่ายาม
แต่กำลังไปสวดอีกอัน
มันมาหากูอีกแล้วเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยโอ้โห
จะแตกเฮียเขาจะแตกเฮียเขาจะแตก
แตกแล้วทำเสียงกันดีด้วยนะ โอเคขอเสียงฟินๆเลยอะตอนแตกอะโอเค
โน
นะถือว่าขอกัน
เออจะบ้า
ไม่งั้นไม่ช่วยนะเกมหน้า
เออช่วยเขาหน่อยเถอะ
มันมาหาเพื่อนแล้ว
โอเคโอเคเขาเพื่อนอยู่ไป
ตรงแท่นสวดเลยอยู่ตรงแท่นสวดอยู่ตรงแท่นสวด
เออเธอสวดไปก่อนได้ปะล่ะเขาขอหายาก่อนมันทีเดียวแตกอ่ะโอ้ยมันเจอน้ำมนต์เอามาทำไมอ่ะ กินเหรอกระดก ได้ยาเจอแล้ว
นี่ไงตันไปเด ไอ้ยามมึงจะตายนะยามมึงอย่าเห้ามึงอย่าเห้า
อย่าห้าวอย่าห้าว
มึงอย่าเห้ามะนาวมันแพง
อย่าห้าว
กำลังหวดอยู่ตอนนี้ทำ damage อยู่
โอเคเขาเจอไอ้นี่ว่ะ ประคำ
เฮ้ยไอ้เชี่ยยามตาย
ทำไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ทำใจแล้วกัน มันไปไหนแล้วไม่รู้
อันนั้นแค่สวดเว้ยเธอ
สตัน อีก สวดให้หน่อยสวดให้หน่อยสวดให้หน่อย
ชุบเพื่อนก่อนละ เขาโอ๊ย
ลงรูได้ปะลงรูได้ปะ ตันตู้ได้นะ
โอ๊ยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตายนะ
เขาลงรูเขาลงรูเขาลงรู
เดี๋ยวช่วยเพื่อนเองเดี๋ยวช่วยเพื่อนเอง no problem no problem โอเค
ช่วยเพื่อนเลย เขาลงรูแล้วเขาลงรูแล้ว
โอ้โหมันอันติมาอันติ ระวังนะ ทำไมอีกอันนึงไม่มีใครสวดสักทีวะเฮ้ยอ๋อกูมาจุกก็ตรงนี้ดีกว่ากูก็ว่า
มันเอาเขามันเขาตายอ่ะเธอโอ้แม่งอี ต่อยแม่งเลย กูตาย
เฮ้ย
เออต่อยแม่ง
เสียงตาตาย
อารวะกา
โหยหวนอย่างเงี้ยวะ
สัพพยะ
โอ้สองศตวรรษว่ะเวนเอ้ย
วชิ อารวะ
โคตรกาก
โอ๊ย
ยามาทัส
ตายแล้วร้องด้วยเด็กๆเลย
เมเจสวะสัพพยะคาปลายันตินโมพุทธยามพัฒนาปกาสจะสเปตวะปิศาจยวะอารวะ
ร้องหนักเลยอ่ะเงี้ย ตะโกนเลยอ่ะ เอากูแน่ เปิดเกาะ
รอดกูจะรอดไปเนี่ย
โอ๊ยกูจะรอดไหมเนี่ย
กูบอก กูจะรอดไหมเนี่ยก็ กูว่ามึงรอดนะ
กูไม่รอดเลยเนี่ย
ดั กตุ๋ยก่อน ไม่มาวะ อ๋อ
โอ้
นี่ไงได้ทีหนึ่งเฮ้ยเราไม่ลงอ่ะเฮ้ย เฮีย
<laughs> คารู
คารูคารูเฮ้ยตายแล้วหุบปากนะตายแล้วอย่าพูดดิ
เออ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 อุตส่าห์จูให้ทั้งสองธรรมชาติ ไม่เลย
<laughs> ร้องส่งสัมชาติเย็ดเค เยอะไปหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
ภะกาส
ปกติ
สัพเพทวา
มันสวดจะเสร็จยัง
ก็ปกติ
ปิศาจยวะคารวะกาธาโยปิยะคัดคัง
มันสวดจะเสร็จยังวะ
ยังไม่รู้ไม่เห็นรอดเนาะ
ธรรมปัตตังภควาสัพเพยขาปลายันติสักกะสัพวชรา
เฮียตาย
เพื่อนสนอยู่
เวสวาสัพเพยขาปลายันติ
ขอติดสายสิญจน์ก่อนได้ป่ะสายสิญจน์แรงอยู่
เพื่อนเข้าตู้ เพื่อนจูเพื่อนจูฆ่าเลย ลุยลุย
ไอ้เฮีย ฆ่าดีกว่าวะ
ฆ่าดิยามถือไม้เดียวแล้วเนี่ยเอาตีตูด
อยู่ไหนละไปไหนละ
ไป
ผีอะ
ไปทางซ้ายของแบบข้างล่าง ข้างบนและอยู่ข้างบนและอยู่กับติมอันติข้างบน
ติดยันก่อนยันแรงยันแรง ยันแรงอยู่
เพื่อนสู้อยู่
เพื่อนติดประตูใหญ่อยู่ยันอะ
ข้างบนเพื่อนสู้อยู่
ข้างบนใช่ปะ
อืม
ไม่ออกจะฆ่า บังอาจฆ่าเจนเมียพี่ นี่พี่ติมนะน้อง นี่ติมเองไงติม
เพื่อนสู้อยู่ข้างบน
ไหนอะตรงไหนวะ
ห้องกลางห้องกลาง ห้องกลาง
โหวิ่งไปถึง stamina หมด เหนื่อยเลยครับรออะไรอะ โหเปิดเกาะเอางั้นเลยเหรอ
เออเพื่อนตี
มา เฮ้ยหนีเว้ยเฮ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 ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยผีหนีว่ะเฮ้ยเด็กๆ <laughs> แล้ว ตันดิ
กูจะรอดไหมเนี่ย
ตายวู้ฮู้
ส่งเขาอีกแล้วอะทำไมอะ
เอาเก่งไม่ใช่เหรอ
แอเขาตัวจุกอะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาตัวจุกตัวจุกเขาก็อย่างเงี้ยกันเนาะเขาเรียกว่าเสียสละ
ไม่เกี่ยวครับคนจุกเขาก็ต้องรอดครับเขาก็ต้องเก่ง
เขาเสียสละเขาเสียสละ
<laughs> ร้องใหญ่